สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปู่สำทำเกษตร วันนี้มาเลาะที่นานะครับ เอฟ ซี กะว่าจะมาหาเก็บเห็ด นะ เอฟ ซี เพราะว่าได้ยินข่าวว่า เห็ดเกิดที่นาปู่สำ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะเกิดไหมจะดีไหมจะมีไหม ก็อยากจะให้ขอให้สักอ่าจะตามไปดู เอฟ ซี ว่าปู่สำก็ ไม่เคยมาเพราะว่าแถวนี้ มันติดลำห้วยนะครับห้วยที่โต โอ้ยังไม่เจอเลยนะ ก็จะดูไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เอฟ ซี มาดู นะ โอ้ยนาปู่สำนี่อ่านี่ เอฟ ซี เห็ดละโงกนะ โอ้ เอฟ ซี มีเห็ดละโงกด้วยนะโอ้ เอฟ ซี โอ้ยังไม่เคยมาสักทีนะนี่ โอ้ยเห็ดละโงกเออถ้าไม่เอา ก็จะมี เครือญาติมาเก็บนะ เอฟ ซี ดูสิ ดอก ใหญ่ดอกโตเลยนะโอ้ยนี่ เอฟ ซี ก็ดูอีกนี่โอ้ เยอะ โอ้ย เอฟ ซี ขอบคุณ ที่ดินของปู่สำนั้นนี่ โอ้ อ่าได้แล้ว โอ้ยพรุ่งนี้ก็จะบานแล้วนี่ เอฟ ซี ดูนะ โอ้เดี๋ยวจะมองไปอีกที่ไหนเนาะมีอีกไหม โอ้โอ้โอ้ เอฟ ซี นี่ มองมาข้างนี้โอ้โอ้มีแล้วนี่หนึ่ง โอ้ นี่เห็ดละโงกแดง สีเหลืองอลามเลยนะ เอฟ ซี โอ้อาจจะพอได้กินอยู่นะ เดี๋ยวจะตามหาไปเรื่อยๆ โอ้ เอฟ ซี ตัวนี้ ดอกตูมเบ้อเร่ออะไรเป็นไข่ไข่เห็ด ไข่เลยเป็นไข่เลยนั่นเอาเดี๋ยวปู่สำจะเอาให้ดูโอ้ นี่ เอฟ ซี ดอกใหญ่เลยเห็ดละโงกสีเหลือง โอ้ เอฟ ซี อ่าขอบคุณ นะครับ เอฟ ซี ที่ ให้มาเดี๋ยว เอฟ ซี ปู่สำจะ ไปเรื่อยๆนะโอ้แสดงว่า มีแต่ ญาติพี่น้องว่า เห็ด ที่นาปู่สำออกเยอะ แต่ว่าปู่สำก็เคยไม่ไม่เคยมาดูสักที เพิ่งมาวันนี้หลังจากทานอาหาร กับญาติพี่น้องแล้วก็บอกก็จะมาดูว่า จริงไหมที่มีเห็ด โอ้ครับโอ้ขอบคุณครับ โอ้โห ถ้าไม่มาวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ หมดละวันนี้มากินข้าวกับญาติพี่น้อง โอ้ มาเจอศูนย์คนดังแล้ว วันนี้อ้าวสวัสดีจ้า
อ่า ดี
อืม
วันนี้ปู่สามเอาเนื้อมาให้
อืม
จะมาทำข้าวสาก
คุณก็ฝาก
บุญข้าวสากวันนี้พรุ่งนี้วันข้าวสาก ไว้กินวันนี้
อืม
เอาเนื้อมาให้กินจ้า
มาเลี้ยงพี่น้อง อยู่ที่บ้านนะโอ้อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านของ น้องสาวนะที่ แต่ก่อนนี่ปู่สำก็อยู่นี่แหละ บ้านเกิดอยู่นี่แหละอ่า แกงเห็ดปวก กระหมกปลาเออหมกหน่อไม้ อีกแล้วตำแตง เป็นจังได มือโอ้ เอฟ ซี ครับอันนี้เป็นหลานสาวลูกพี่สาวนะ
เป็น ประเพณี จารีตประเพณีของอีสาน้เรา
โอ คนอีสานเนาะ
เป็นประเพณีที่ สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ้
ทำอะไรก็ต้องมีปู มีหมาก
อืม
เพื่อทำให้ ปู่ย่าตาทวดของเราแต่แต่แต่โบราณโบราณมีดนี่เราต้องมีน้ำหนักนะ
อืม อ๋อต้องมีน้ำหนัก
อย่างน้อยนี่ต้องเจ็ดขีดขึ้นไป
โอ้แล้วเราฝนใหม่ไหมฝนเรื่อยไหม
รับรับใหม่
โอ้รับใหม่
เราต้องรับแบบ เราเจ็ดขีดขึ้นไปนะ
โอ้
ถึงจะ
อันใหญ่อันใหญ่นะมาสวยนี่นี่อ้าวอ้าวปูลองเด้อ
ใช้ได้ ก็ก็ก็ต้องฝาก
นี่
เอฟ ซี นะ
เออ
ช่วยดูแลกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่า อ่า อ่า
ปูจ้า
อ๋อ ได้มาจากไหนเนาะ
มาจากนาจ้า
โอ้มาจากนา
ลงนา
โอ้อา
ไงคะ
ได้ได้อะไร
ได้ปลาได้กระปูได้ปู
โอ้
ปูนาแล้วก็ปลา
โอ้ปลา
ป
อันนีู้ปูนาโอ้ขอบคุณมากมากปูนา
จ้า
อ่าอันนี้
นี่ก็ไม่ปลาเล็ก นี่ก็ปูด้วย ที่จะกันบ่
เออ โอ้
จ้า
ดูครับ เอฟ ซี น้องสาวให้มีกระปูนาและก็ปลาลูกคอกด้วยนะ ไปหมกพอดี ตอนเย็นนี้โอ้โหขอบคุณมากมากนะ ขอบคุณอามากๆนะ
จ้า
ขอให้เจริญเจริญนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากมาก
จ้า
อ้าวจะให้ทายให้ เอฟ ซี เมเดย่าหน่อยปู่สำทำเกษตรดูว่าคุณย่าคุณยายก็อย่างนี้แหละ รักกันเหมือน
จ้า
กับพี่กับน้องก็อยู่เป็นแบบสบายๆนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อ่า
ก็จะดูว่านี่ใช่ไหม โอ้ เอฟ ซี ดูดูดู เอฟ ซี นี่ โอ้มีเห็ดโอ้นี่ มีเห็ดครับ เอฟ ซี เห็ดละโงก โอ้ย นี่ โอ้ มันเกิดอยู่อย่างนี้เนาะ เอฟ ซี นี่ ปู่สำพามาเก็บเห็ดละโงก โอ้อ้าว ดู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 อ้าว โอ้ ยังมีอยู่ โอ้ย กำลังเหลืองพอดีบาน อ้าว เอฟ ซี นี่ ตัวนี้ยังไม่เลยอ้าวโอเค <coughs> ตัวนี้ยังเป็นไข่อยู่ เอฟ ซี นี่ยังเป็น เป็นไข่อยู่นะนี่ อืม ปู่สำก็ไม่เคยมานะเพิ่งมาวันนี้นะอ้าวดู อืมเห็ดละโงกเหลืองนะ